เห็นภาพแบบนี้บอกได้เลยว่านี่แหละเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ สงกรานต์ไทย สมเป็นสงกรานต์จริง ๆ นะครับ พี่ๆ ฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับ ตกลงมาให้ปรอยๆ แบบเล่นกันทั้งสนามหลวงแบบ ไม่ต้องฉีดน้ำนะครับ เพราะว่ามีน้ำจากเทวดาส่งมาให้ โอ้ สุดยอดนะครับ ประเทศไทย สุดยอดมากๆ นะครับ สงกรานต์ของโลก ข้างบ้านเพื่อนบ้านจะเคลมได้ไงนะครับ แบบนี้ ไทยคือเบอร์หนึ่งนะครับ ขนาดเทวดายังเห็นใจ โอ้ย ส่งน้ำมาแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ สนามหลวงกว้างใหญ่เปียกกันทั่วถึง เบิ่งครับ ฝรั่งเขามั่นใจนะครับ ดึกยังคงหลั่งไหลมาเล่นน้ำสงกรานต์ไทยนะครับ เขารู้นะครับว่าใครคือของจริง ใครคือของแท้นะครับ เขาชอบประเทศไทย ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ฝนตกก็ไม่หวั่นกันจริงๆ นะครับ สนามหลวงแทบแตก ป๊าด พี่ๆ เอ้ยนะครับ อยากให้มาเบิ่งนำกันนะครับ ทำได้ยังไง ทำได้ยังไงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะครับ ใกล้กับสนามหลวงนะครับ หรือว่าหน้านะครับ กระทรวงกลาโหมนะครับ สังเกตว่าดึกแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวยังคงหลั่งไหลมาเยอะมากๆ นะครับ ขณะนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ฝนตกแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ทุกคนอยากม่วน อยากมีความสุข สงกรานต์ประเทศไทยนะครับ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง ยังคงหลั่งไหลมานะครับ เห็นบ่ ป๊าด 2 ทุ่มกว่าๆ นะครับ บางคนก็เล่นแต่วัน กลางวันก็กลับนำก็มีนะครับ แต่ว่าที่กำลังมาก็เยอะนะครับ เยอะจริงๆ นะครับ ที่นี่ เฮาไปเบิ่งข้างหน้านำกันว่าจะเยอะขนาดไหน วันที่นะครับพี่ๆ 15 เมษายน 2568 นะครับ นักท่องเที่ยวยังคงหลั่งไหลกันมานะครับ ก็เถอะทุกคนไม่หวั่นนะครับ บางคนก็กลับนำ แต่หลั่งไหลมาก็ยังเยอะนะครับ มาเรื่อยๆ ที่นี่นะครับ วัดพระแก้วตรงหน้า สวยงามยามค่ำคืนนะครับ คนมาเดินหลายนะครับ เบิ่งครับ ผู้ที่กำลังไปนะครับ 2 ทุ่มกว่าๆ หลั่งไหลมากลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้น เยอะนะครับ อ๋อ เห็นบ่นะครับพี่ๆ ฝนตกนะครับ ทุกคนก็ไม่หวั่นนะครับ อยากไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่สนามหลวง ฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่แหละนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ต่างชาติทำไมถึงชอบสงกรานต์ประเทศไทยขนาดนี้นะครับ หรือว่านะครับข้างหน้ามีแต่อะไรที่คนไทยให้ความสุข แล้วก็ให้ฟรีด้วยนะครับ น่าจะมีหลายแนวนะครับ ทั้งเล่นน้ำฟรี แล้วก็ห้องน้ำฟรีนะครับ พี่ๆฟรีหลายแนวเลยนะครับ ในสนามหลวงบ่าวกิแหล่งก็จะพาพี่ๆนะครับ เข้าไปชมเหมือนกันนะครับ ว่าจะเยอะแยะขนาดไหนทางเข้าบอกกันเลยเยอะนะครับ ยังคงหลั่งไหลนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ
ร้อนนะจ๊ะไก่เกี๊ยวไก่เกี๊ยวไก่ค่ะ
ตรงทางเข้าอะครับพี่ๆคนยังคงหลั่งไหลเข้าแบบเดินงานเยอะนะครับอ๋อสนามหลวงสุดจริงๆนะครับ ไม่มีคำว่าแผ่ว โอ้โหเมืองครับต่อแถวกันเข้าไปเที่ยวสงกรานต์ดึกขนาดนี้แล้วยังคงต่อแถวเรื่อยๆนะครับ หนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะครับที่มีงานแบบนี้นะครับเพิ่งโอ้หลั่งไหลมาแล้วหลั่งไหลมาแล้ว เยอะสุดๆนะครับ สุดคำบรรยายนะครับ หลายคนจะได้ต่อแถวเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อแถวเข้าไปให้พี่ๆรับชมข้างในบรรยากาศจอยจะเป็นแนวไหนนะครับ เห็นภาพแบบนี้บอกได้เลยว่านี่แหละเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ สงกรานต์ไทย สมเป็นสงกรานต์จริงๆนะครับ พี่ๆฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับ ตกลงมาให้ปล่อยๆแบบเล่นกันทั้งสนามหลวงแบบ ไม่ต้องฉีดน้ำนะครับ เพราะว่ามีน้ำจากเทวดาส่งมาให้ โอ้ สุดยอดนะครับ ประเทศไทย สุดยอดมากๆนะครับ สงกรานต์ของโลก นักท่องเที่ยวยังคงหลั่งไหลมาเห็นบอกนะครับ พี่ๆ 2 ทุ่มกว่าๆแทบไม่เชื่อสายตานะครับ ว่าจะมาเยอะขนาดนี้ ตรงหน้าเวทียิ่งเต็มนะครับ ทางเข้าประตูแรกนะครับ ก็เต็มเหมือนกันนะครับปะเอาไปเบิ่งข้างหน้านำกันอ๋อ
ไปไหนแล้ว
ข้างบ้านเพื่อนบ้านจะเคลมได้ไงนะครับ แบบนี้ ไทยคือเบอร์หนึ่งนะครับ ขนาดเทวดายังเห็นใจ โอ้ย ส่งน้ำมาแบบสุ่มส่ำสุ่มส่ำสนามหลวงกว้างใหญ่เปียกกันทั่วถึง ตรงนี้มันเป็นเวทีเพลงนะครับ ผมจะถ่ายผ่านๆนะครับ พวกเพลงนี่มันถ่ายยากนะครับพี่ๆ แต่ว่าเวทีเนี่ยก็เต็มนะครับ ไม่สนฝนแล้ว วันสุดท้ายแทบแตกนะครับ โอ้ แทบไม่เชื่อ แทบไม่เชื่อนะครับ โอ้ ไทยแลนด์ของจริงนะครับพี่ๆ ป๊าด ท้องสนามหลวง แบบเล่นสงกรานต์กันทั่วถึงนะครับพี่ๆ เปียกทั้งหมด เปียกหมดนะครับ โอ้ ชาวต่างชาตินะครับ ถือร่มมาด้วย มันอลังการอีหลีนะครับพี่ๆ ของแท้ คลิปนี้ฝนตกนะครับ ถ่ายไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าบรรยากาศสวยงาม คนนี่เต็ม เต็มจริงๆนะครับ เห็นบ่ โอ้โห คืนสุดท้าย อลังการงานสร้างตั้งแต่เวทีนี่แล้ว เสียงอาจจะเบาครับพี่ๆ เบิ่งครับ ฝรั่งเขามั่นใจนะครับ ดึกยังคงหลั่งไหลมาเล่นน้ำสงกรานต์ไทยนะครับ เขารู้นะครับว่าใครคือของจริง ใครคือของแท้นะครับ เขาชอบประเทศไทย ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ฝนตกก็ไม่หวั่นกันจริงๆนะครับ สนามหลวงแทบแตก ป๊าด พี่ๆเอ้ยนะครับ อยากให้มาเบิ่งนำกันนะครับ ทำได้ยังไง ทำได้ยังไงนะครับ แรงงานก็เยอะนะครับพี่ๆ ผมเห็นพม่ามาเป็นแก๊งเลยนะครับ ทางเข้าเมื่อกี้ เยอะนะครับ เพราะว่าคนไทยเพิ่นกลับบ้านช่วงนี้ กลับต่างจังหวัด ทำให้แรงงานที่อยู่ในไทยก็มาเที่ยวเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลาย นี่ไม่ใช่คลิปเก่านะครับพี่ๆ สังเกตที่พื้นนะครับ เปียกหมด แฉะหมด นี่คือฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีฝนปรอยๆอยู่เด้อนะครับ เห็นบ่ ฝนตกปรอยๆ ทุกคนมีความสุขนะครับ นั่นเป็นเวทีหมอลำนะครับ เอ้า เวทีคอนเสิร์ต โอ้ย พูดผิด ขออภัยนะครับพี่ๆ ตรงนี้เป็นบ้านผีสิงนะครับ ผมอยากให้มาดูนะครับ มีพี่ FC คนหนึ่งเขาถามเข้ามาว่าบ้านผีสิงเป็นยังไงเนาะ บ้านผีสิงต่อแถวยาวประมาณ 200 เมตรนะครับ เห็นบ่ บ้านผีสิงของไทยนะครับ นี่ครับ ต่อแถวต่อแถวเห็นบ่ คนไทยจะมีระเบียบวินัยนะครับ จะจัดระเบียบวินัยให้นักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเป็นคนไทยเองเขาจะเข้าแถวอัตโนมัตินะครับ โดยไม่ต้องบอก สุดยอดนะครับ กว่า 100 เมตรเลยนะครับ ต่อแถว บรรยากาศของสนามหลวงนะครับ ฝนตกก็ไม่หวั่นนะครับ ไม่มีผลกระทบ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ฝนตกยิ่งเล่นกันแบบซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำนะครับ โอ้ แบบนี้ก็ไม่ต้องขาดแคลนน้ำนะครับ มีน้ำจากบนฟ้าเทวดามาช่วยนะครับ ของจริงมันต้องแบบนี้นะครับ
ความจริง
ครับพี่ๆ
เป็นคนแก่ก็ดีเหมือนกันนะ นึกถึงสมัยตอนที่ตกกับนางลำไย พูดแล้วก็คิดถึงมัน นี่มันไม่มาบ้างเลยเหรอ ว่ามันไปอยู่อเมริกาซะแล้วจ้ะ
มหาสงกรานต์ระดับโลกนะครับ
ฉันเอาอเมริกาโน่มาให้
เถอะ ฝนตกก็ไม่กลัวกันจริงๆนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ผมไม่เคยเห็นเขาไปหากวนใครนะครับ มีแต่ต่างชาตินั่นแหละอยากสอบถามไม่บอก นี่ก็ถามทางนะครับ เพิ่นก็ซี้บอกว่าเออไปทางนั้นทางนั้นนะครับ เว้นสิไปกวนไผนะครับ มีแต่เพิ่นบอกทางให้บอกคนนั้นก็ถามทาง เพิ่นก็ซี้บอกนะครับ แนะนำนักท่องเที่ยวก็ขอบคุณครับอีกเห็นบ่เจ้าหน้าที่ไทย ไม่กวนนะครับ ผมเข้ามาไม่เคยแบบมาถามนั่นถามนี่ ที่ว่านี่แหละ กลายเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยนะครับ งานเทศกาลมหรสพหรือว่าหยังก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่มีไปกวนใครครับ โอ้ สุดยอด ไทยแลนด์ของจริง ทางนี้ก็แตกออกมาแบบนี้เลยนะครับ ทางเข้า ฝรั่งมาเป็นทีม ฝรั่งมาเป็นทีมนะครับ ครับพี่ๆ โอ้ย อย่างอลังการนะครับ วันสุดท้าย วันสุดท้าย ใกล้จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ ยังคงหลั่งมาเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวไม่ถอดใจนะครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันจริงๆนะครับ นี่แหละสงกรานต์ของจริงนะครับโอ้ ต้องเปียกกันหมดนะครับฝนตกมา เล่นกันแบบสนุกสนุกนะครับ มา ฝนก็พอดีพอดีนะครับพอดีปล่อยๆแบบ ซ้ำสาดน้ำใส่กันนั่นแหละ แบบสนุกมากๆเพิ่งครับ ยังทางเข้านะครับ ผมไม่เห็นทุกคนที่จะออกไปเลยนะครับส่วนใหญ่ไม่แต่ไหลเข้ามา ดึกแล้วโอ้ เบิ่งครับ <laughs> ฟ้อนเข้ามาแต่ทางเข้าเลยครับ โอ้สุดยอดนะครับ เกินเลเวล สงกรานต์ประเทศไทยนะครับ มันก็เกินนะครับพี่ๆฝนตกก็ไม่มีใครกลับบ้านนะครับไม่มีใครยอมกลับ มันก็สนุกเกินละแบบนี้ ป้าแต่วันสุดท้ายวันสุดท้ายนะครับ ต่างชาติเขายังมาเป็นแก๊งเลยนะครับ ชอบสงกรานต์ประเทศไทยนะครับพี่ๆ ถือปืนใหญ่มาเป็นแก๊งเลยโอ้โห ไม่ยอมกลับบ้านนะครับนักท่องเที่ยวไม่ยอมกลับบ้านแล้ว ออกจากสีลมก็มาต่อสนามหลวงนะครับ สุดอลังการสุดอลังการนะครับปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง เที่ยวกันเต็มที่เลย ครับอันนี้ก็ต่างชาตินะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งก็อัปเดตให้พี่ๆรับชมส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สังเกตว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับไม่ยอมกลับบ้านนะครับ ดึกแล้วยังคงหลั่งมาเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ก็เป็นทัวร์แอฟริกานะครับ กะมาเด้อนะครับ คนทั่วโลกต้องมานะครับ แอฟริกาไม่ยอมกลับบ้านนะครับ เที่ยวสงกรานต์สีลมแล้วก็จะมาเที่ยวที่นี่ต่อ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บริเวณสถานี MRT สนาม